โคเรียนแอร์ มื้อนี้คือใส่ Airbus เอ สามแปดศูนย์ แปดหกหนึ่ง บินมาเนาะพี่น้อง สวยงามมากครับผม เพิ่งเคยเห็น เที่ยแรก ของสายการบินนี่ครับโคเรียนแอร์ โอ้สวยงามมากแท้ เพิ่นยังก็ลงมาครับผม อีกลำหนึ่งกำลังขึ้นไปพุ่นแล้ว โอ้งามพี่น้องเห็นข้างหน้านี่งามคักเด้อนี่ เสียดายแต่ของการบินไทยนั่นแล้วปลดระวางไปแล้วเรียบร้อย เพิ่นลงมาแล้วกำลังสิมาเข้า หลุมจอดครับผมส่งผู้โดยสารเพิ่น สุดยอดเลยพี่น้องเครื่องบินรุ่นนี้ Airbus เอ สามแปดศูนย์ แปดหกหนึ่ง สายการบินโคเรียนแอร์ รัศมีปลายปีก แปดสิบ เมตร เครื่องบินสองชั้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นถ่ายหยังเนาะนี่ เบิ่งติละสี่เครื่องยนต์ โอ้ย สวยงามครับผม ไปแล้วรันเวย์ว่างแล้วเพิ่นเลี้ยวก็ไปหลุมจอด สวยงามมากพี่น้อง โคเรียนแอร์เลยพี่น้อง เข้าหลุมอาคารจอด โอ้ยลำนั้นก็ขึ้นไปเอา เวียดเจ็ตขึ้นไปแล้วไปแล้วพี่น้องเพิ่นไปจอดแล้ว